อะลูก
ของไม่พอเนี่ย
ของเพชรพลอยนะ
แม่
แม่
สวยไหม
ไปแล้วนู่น ไป
จุ๊บหน่อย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 
รองเท้าเพชรพลอย พ่อจ๋าไปเร็ว
เออเจ็บ อาจุ๊บพ่อตากันจุ๊บแบบ เจ็บไหมคะ
เจ็บ
เออ ไอ้ไอ้
พ่อด้วยมาผลักพ่อด้วยมาผลักพ่อด้วยมาผลักพ่อด้วย เอาบ๊ายบายเอา อยู่กับแม่นะคะ
มา อยู่กับคุณยายค่ะ
บ๊ายบาย
ถามหาแต่ตาแล้วเนี่ยมันหาสั่ง สั่งนี่ ฮะเสียงฟ้าร้องลูก เสียงฟ้าร้อง ดูเขาทำอะไรกันตอนนี้เขากอด เข้ามาเลยแม่แม่เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยก่อนแป๊บนึง ช่องแคบ
กลัวพาเนี่ย
อ๋อ ไปดู
ไปดูตาไหม
เขารู้ว่าเครื่องมืออยู่ไหน
ฮะ
โอ้กอดแม่ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง
เข้าบ้านเนาะ
ว่าสิไปเฮ็ดเล็บเทิงสิอยากนอนข่อยสิเอาไหนดีนอว่าซั่น ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ
แม่หวีผมไหม
แม่ผีหวีผมไหมแม่อาจจะเป็นช่างหวีผมแล้วนะตอนนี้ เอาไว้ก่อน <laughs> เอาใส่กระลังเอาไว้ก่อนมาสนะ <laughs> เจ้านั่งกันว่าถือโนโนอย่างเงี้ยอ๋อช่างยิ้มหน่อยช่าง ยิ้มหน่อยค่ะช่างอ่ะ เอ้ยมาดูใครมา ใครมาเปิดประตูก๊อกมานึงเนี่ย ไปดู <laughs> บอกทวดลูก
มีผู้ใดนอนน่ะคนดอก
อาชีพเขาไปกวนเขาแล้วตอนนี้ มิดซีรีแล้วค่ะพี่น้อง คอยจะไปอาบน้ำเด้
หนูก็ต้องนอนเพราะว่างั้นหนูไม่มีเสียง
น้องเพชรน้องพลอยมาแล้ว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  นี่มองมึงเกี่ยวมึง โอ้ยบุกบอนอาดอาดนอนดมเงียววะ เนี่ยเตี้ย เงียวใส่บอนเขา เพิ่มเพิดหล่นไหม เจ้าเบิ้ง โอ้ยโอ้ยเพื่อน เพื่อน จริงจองจริงจอง อาบน้ำก้อนหมูแต่งตัวเรียบร้อยขึ้นมาป๊อกแสดงว่าลูกวิทย์ไม่ไหวอ่ะ ปิดประตูห้องเลย เอานอนนะ น้องนอนหน่อย
อุ้ยเสียงกูดบอล